ศรีจินดาพาทัวร์นะคะ พา THE SMILE DUCK มาทัวร์นะคะ แอนโทเนียมาทางนี้นะคะ ดิฉันเป็นทุกอย่างให้น้องค่ะ ไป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 เลยไหน
พี่ กี้ใส่เสื้อสีส้มเนียนมากโดนเรียกเข้าด้อมแอน
ขอโทษนะคะ คือเนียนมากเลยค่ะ
เลิศไม่ไหว
เดี๋ยวเราจะมาฟัง เดี๋ยวเราจะ อ่ะ แอนโทตอนนี้ก็คือทีมแอนโทเนียก็คือพร้อมที่เข้างานแล้ว งานจะเปิดตอน2 ทุ่มนะคะ แล้วก็จะวู้
2,000 แล้ว
โอ้โห ฝากอะไรฝากอันนี้ผ่านทางช่องทางอะไร
YouTube ครับแม่ YouTube The Smile Duck
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพี่นกเนาะเราก็แบบว่าพาทัวร์แบบมันๆนะคะ เราจะไม่มีพิธีรีตองนะคะ ถ้าอยู่กับไทยแซดหรือนกสินถ้าอยู่กับนกสินจินดา จะไม่มีพิธีรีตองค่ะ
ได้เลยพี่เต็มที่เลย วันนี้ไทยแฟตคอส
นะ
เพราะว่า